สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม ark Mobile ภาคเก่านะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ดาวน์โหลดแล้วกด เข้าเกมแล้วมันเด้งขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาบอกว่าหน่วยความจำไม่เพียงพอให้เพิ่มความจำในเครื่องอีกประมาณ สามสี่ จิกนะครับ ก็ มันแสดงว่าความจำของเครื่องของเราเหลือน้อย หรือว่า ไฟล์ obb มันไม่ถูกดาวน์โหลดไปในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็มีวิธีแก้นะครับ เราต้องไปหาไฟล์ obb มาดาวน์โหลด แล้วก็ย้ายไฟล์เข้าไปในตัวเกมนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานี้เดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกวิธีแก้นะครับสำหรับคนที่อยากดาวน์โหลดเข้ามาเล่นเกม ark Mobile อันเก่า หาไฟล์ดาวน์โหลดในไม่เจอก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนแรกก็คือให้โหลด เมกานะครับตัวนี้นะครับเมกากับตัวจัดการไฟล์ตัวนี้ลงมาในเครื่องเลยนะครับ ตัวเขียวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เข้าไปหาใน Play Store เลยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าเมกาเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเจอแอปตัวนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดแล้วก็ล็อกอิน สมัครล็อกอินเข้าไปในเครื่องเลยนะครับ สมัครฟรีนะครับแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ แอปตัวจัดการไฟล์นะครับ พิมพ์ อี เอส เลยนะครับ อี เอส ก็จะขึ้นมาตัวเขียวตัวนี้เลยนะครับ ให้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไว้ในเครื่องเลยนะครับ สำหรับคนที่ กดดาวน์โหลดแล้วก็เข้ามาในเกมมันเด้งขึ้นมาแบบเข้าเกมเข้าเล่นเกมไม่ได้นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ให้ กดลิงก์ที่พี่ส่งไปอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์เกมนะครับ ตัวเมกานะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ให้ กดเข้าไปในลิงก์เลยนะครับ อันนี้พี่ไว้แปะไว้ใน ของพี่อยู่นะครับ กดเปิดนะครับ กดลิงก์มาใต้คลิปมันก็จะเด้งเข้าไปในหาเมกาเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ จะหันจะคำเห็นคำว่า บันทึกลงในอุปกรณ์นะครับ กดบันทึกดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณสองจิกนะครับ เข้าไปในเครื่องของเรานะครับ จะช้าจะไวก็อยู่ที่โทรศัพท์ของแต่ละคนเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็กดเข้าไปใน ตัวจัดการไฟล์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนเข้าไปเราก็ลบตัวเกมที่เราดาวน์โหลดติดตั้งแล้วกดเปิดไม่ได้ออกก่อนนะครับ กดถอนการติดตั้งเลยนะครับ แล้วเราก็ เข้ามาในตัวจัดการไฟล์เขียวๆนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเมกานะครับ เมกาดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับ เป็นไฟล์ เอ็กซ์ เอ พี เค นะครับ ให้เราเปลี่ยน ชื่อนามสกุลมันนะครับ เป็น แซด ไอ พี นะครับ ให้ลบ .xapk ออกนะครับ แล้วก็ใส่ไป zip นะครับ zip นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาให้เราแตกไฟล์ก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ห้ามกดค้างนะครับ กดหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็แตกไฟล์มาที่นี่เลยนะครับ ห้ามกดค้างนะครับ ก็รอมันแตกไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ เอ พี เค ของตัวเกมขึ้นมากับไฟล์ obb นะครับ รอมันแตกไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับ จะช้าจะไวก็อยู่ที่โทรศัพท์นะนี่นะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้ขึ้นมาเราก็จะเห็นไฟล์ เอ พี เค ของมันนะครับ ตัวนี้ครับ เอ พี เค ของตัวเกมนะครับ กดเข้ากดติดตั้งเลยนะครับ ก่อนติดตั้งมันก็จะให้อนุญาตแอปนะครับ อนุญาตการติดตั้งนะครับ install ไปเลยนะครับ เมื่อ install เสร็จนะครับ ให้กดเสร็จสิ้นนะครับ เราจะมองเห็นเขาเรียกว่าตัว Android นี้ขึ้นมานะครับ ก่อนที่เราเห็น Android นี้เราเข้าไปในตัวของเกมก่อนนะครับ ปัดหน้านี้ทิ้งหนึ่งรอบนะครับ เราเราก็หาตัวเกม ARK ของเราขึ้นมานะครับ เราต้องเปิดเปิดให้หนึ่งรอบให้มันเขาเรียกว่าไฟล์ obb ของมันเข้าไปใน Android ก่อนนะครับ นี่นะครับขออนุญาต มันก็จะเด้งอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ เรากดออกมานะครับ แล้วเราก็เข้าไปตัวจัดการไฟล์ใหม่นะครับ ให้มันสร้างไฟล์เขาเรียกว่าไฟล์ obb ของมันเข้าไปในเครื่องนะครับ ไฟล์เปล่าๆนะครับ มันจะมีชื่อนะ เรากดดาวน์โหลดใหม่นะครับ กดตรงดาวน์โหลด แล้วก็ เมกาดาวน์โหลดนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดไปตรง Android ตรงข้างบนนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็กด obb หนึ่งรอบ เราก็กดค้างตัวนี้แล้วกดคัดลอกนะครับ แล้วก็กดตรงกลางนี้เลยนะครับ ก็ไปที่จัดเก็บอุปกรณ์นะครับ แล้วก็หาคำว่า Android นะครับ แล้วก็ obb นะครับ นี่เราเราก็จะมองเห็นเขาเรียกว่าไฟล์ obb ของเรานะ มันก็จะไม่มีนะครับในนี้นะครับ ให้เราวางในนี้เลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ให้เราวางในของที่เราสร้างไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับ ถ้าเราย้ายทับมันจะย้ายมาไม่ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้พี่ย้ายออกมาข้างนอกนะครับ นี่นะครับย้ายตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยบลบตัวนี้ออกเลยนะครับ ที่จริงเราย้ายแค่ไฟล์นี้มาก็ได้นะครับ ย้ายมาทีละไฟล์นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นี้กลับมานะครับ อยู่ใน obb ของ Android ของตัวเกมนะครับ แล้วเราก็ปัดหน้านี้ทิ้งเลยนะครับ เราก็ลองเข้าเกมดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ เพราะถ้าพี่อัดหน้าจอขวางอย่างนี้เดี๋ยว เอาละครับ หลังจากที่เราย้ายไฟล์ obb เสร็จ เราก็เข้าเกมได้เล่นได้ปกติเลยนะครับ เราก็สามารถเข้าเล่น ออนไลน์ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่จะค้นหาดูนะครับ นี่นะครับก็จะเข้าตัวเกมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อเซิร์ฟที่พี่เป็นเจ้าของอยู่นะครับ อยู่สองเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟ พี วี พี และเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ ถ้าสนใจเข้าเล่นก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ เซิร์ฟก็เปิดมาเกือบเจ็ดปีแล้วนะครับ ไม่มีการปิดเลยนะครับ สนใจเข้ามาเล่นด้วยกันก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละนะครับ คลิปวิดีโอนี้พี่ก็มาบอกวิธีการดาวน์โหลดและย้ายไฟล์ obb แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาบอกวิธีการย้ายไฟล์ obb แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ